It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BK8 นะคะ มากับเกม Ganesha Fortune ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน โอ้ยเราเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย เออ มาเลือก bet กันก่อนนี้มันจะซื้อได้เท่าไหร่บ้าง อุ้ยไม่เอาน้อยไป เดี๋ยวเราขอเพิ่มหน่อย ซื้อครึ่งต่อครึ่งไปแล้วกัน ซื้อให้มันเหลือ ให้มันเหลือตังค์สักครึ่งหนึ่งอะเนาะทุกคน เผื่อไว้ก่อนนะ เออ ทุนเราก็น้อยเนาะ ซื้อเยอะก็ไม่ได้นะทุกคน เออ มาดูกันนะว่าซื้อไปเท่านี้เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ เออ จะปังหรือเปล่ามาดูกัน มา เริ่มไปเลยจ้ะ เออ เริ่มไปเลยที่แปดการหมุนไปเลยจ้า โอ้ย หดหู่เหลือเกินนะ เงินเราเหลือน้อยอะนะทุกคน เออ มา ไหลให้หน่อย ขอสวยๆหน่อย เออ ไหลไปอีก เออ มา คูณมาหน่อย คูณโผล่มาหน่อย โอ้ คูณโผล่มาว่ะ โอ้ สวยจัด คูณหกไปเลย เออ เอาเรื่อง เออ มันไหลอยู่เด้อทุกคน โอ้ย แต่การหมุนก็น้อยมากเลยเนาะ เออ ไหลให้หน่อย ไหลให้หน่อย ขอหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยนะ ยังไงดอกนี้ยังไง โอ้โห ทุกคน เฮงอ่ะ เอ้ย หมุนสุดท้ายแล้ว อู้ เฮ้ย scatter มาสี่ตัว โอ้ย peak สุด โอ้โห ทุกคน นึกว่าจะแห้งซะแล้ว โอ้ย เอาเรื่องเลย โอ้โห เดี๋ยว แอดกำลัง แอดกำลังอึ้งอยู่นะทุกคน เออ ไหลไป เออ เออ มาอีก คูณมา โอ้โห คูณไม่ ไม่มีตัวไหลนะ มา มา ขอหน่อย ขอสวยๆหน่อย เอาหน่อย เออ ไหนๆก็ได้ ได้การหมุนมาอีกแล้ว เออ มา ไหลให้หน่อย เออ สวย โอ้ คูณมา คูณมา อู้ เอาจัด เกือบทั้งแผง โอ้โห เอาเรื่องดอกนี้ โอ้โห เออ คูณมาอีก คูณหกมาเลย โอ้ทุกคน นึกว่าจะแห้งซะแล้ว เออ รางวัลก้อนโตมาเลย ไปถึงรางวัลไหนเอ่ย ไปถึงรางวัลไหนเอ่ย เออ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ โอ้โห สุดจัดอะทุกคน เออ เมื่อกี้มันจะแห้งไปแล้วนะ อุ้ย เราซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อหลักร้อย โอ้ ได้หลักพันมาแล้วเนี่ย โอ้ย เอาเรื่องเลยเกมเนี้ย Ganesha Fortune นะ อยู่ในค่าย พี จี นะคะทุกคน เออ คูณหกมา ไหลรัวๆ ไหลต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ เออ ยังไง ยังไงเหลืออีกสามหมุน เออ ไหลหน่อย ไหลหน่อย เออ อีกสองหมุนค่ะทุกคน โห ทุกคนปังไม่ไหว โอ้ มาดูรางวัลรวมกันดีกว่า เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห คุ้มไม่ไหว ซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อไปหลักร้อยเองนะทุกคน โอ้ยแอนนึกว่าจะสู่ขิตนึกว่าจะแห้งซะแล้วนะ เออ ไปดีกว่านะหมานแล้ววันเนี้ยสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม บี เค แปด นะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย